สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้เช่าพระสรรมาหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระสรรของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ วัดโฆสิตารามครับ จังหวัดชัยนาท นี่ครับ เป็นพระสรรเนื้อดำเนื้อใบลานนะครับ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อกวยชัดเจนนะครับ เป็นพิมพ์ฐานฉีด สังกติ สองเส้นนะครับ เป็นพิมพ์รองนะครับ พิมพ์หลักก็คือพิมพ์ฐานบุ๋มหูฉีดนะครับ อันนั้นเป็นพิมพ์อันดับหนึ่ง เป็นพิมพ์นิยมอันดับหนึ่งนะครับ ฐานบุ๋มหูฉีด รองลงมาก็จะเป็น ฐานฉีดสังกติสองเส้นครับ นี่ครับ แต่องค์นี้พิเศษก็คือเนื้อดำนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ นี่วันนี้ได้มาได้มาหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวมาส่องให้ดูเนื้อกันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยชัดเจนนะครับ พระสรรหลวงพ่อกวยสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อย นะครับ ถอดพิมพ์จากพระสรรกูเก่าของชัยนาทมานะครับ ถอดพิมพ์จากพระสรรกูเก่ามา จำนวนการสร้างไม่ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนนะครับ แต่มีด้วยกันหลายโซนนะครับ แล้วก็มีด้วยกันหลายพิมพ์ครับ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นพระสรรฐานขีดสังกติสองเส้นนี่ครับ สังกติตรงนี้จะมีสองเส้นนะครับ อ่า มีเส้นเดียวก็มีนะครับ อันนั้นก็รองลงมาอีกอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ที่รองลงมาจากพิมพ์นี้นะครับ สังกติเส้นเดียว ฐานขีดดูตรงไหนครับนี่ครับ ฐานด้านล่างนี้จะมีขีดครับ นี่ครับ มีขีด ผม มาไล่มาดูเนื้อกันนะครับ นี่ องค์นี้เนื้อแห้ง สวยนะครับ ชัดเจนนะครับ องค์นี้ เป็นพระสรรของหลวงพ่อกวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เนื้อขึ้นไข่ขาวๆนะครับ ธรรมชาติของของเนื้อใบลานนะครับ เป็นธรรมชาติของเนื้อใบลาน ปกตินี่จะพบเจอแต่เนื้อแดงนะครับ เนื้อแดงก็จะเป็น มีด้วยกันหลายโซนนะครับ เนื้อจะมีด้วยกันหลายโซน นี่ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ครับ นี่เห็นนะครับ นี่เนื้อนะครับโอ้โหแห้งแกะเลยครับ นี่ ส่องดีๆมีเม็ดแร่ด้วยนะครับ นี่นี่นี่ครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ นี่นี่เม็ดแร่ครับ เม็ดแร่อยู่เม็ดหนึ่งนะครับ สองเม็ดนะครับ มีเม็ดแร่นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ยิ่งส่องด้วยตาเปล่ายิ่งเห็นนะครับ นี่ครับ อยู่อยู่ด้านมุมมุมสุดของ ของซ้ายขององค์พระนะครับ มุมสุดซ้ายขององค์พระเห็นไหมครับ พี่ๆเห็นไหมครับ นี่มีเม็ดแร่อยู่หนึ่งเม็ดนะครับ สองเม็ดนะครับ นี่ครับ นี่ ดูดีๆนะครับ ส่องดูดีๆรายละเอียดนี่มีเม็ดแร่มี มีเหมือนจะเห็นมีพลอยด้วยนะครับ ผมส่องดูผมน่าจะเห็นมีพลอยแต่ผมจำไม่ได้อยู่อยู่บริเวณไหนนะครับ พลอยเสกของท่านนะครับนี่ครับ ดูเนื้อหานะครับโอ้โห มีรอยนิ้วมือในการกดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับพระกดพิมพ์หน้าเดียวนะครับ พระเป็นพระที่กดพิมพ์หน้าเดียว นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างครับ นี่พระนี่จะจะบางมากๆนะครับบางบาง พระนี่จะบางนะครับนี่ครับ บาง นี่ครับพระจะบางแล้วก็มีรอยแอ่นนิดๆนะครับ นี่ธรรมชาติของพระสรรค์รุ่นนี้นะครับ จะมีแอ่นแอ่นแอ่นนิดๆแล้วก็ด้านข้างจะบางนะครับ ครับผมส่องดูด้านข้างกัน นี่ เห็นนะครับพี่ๆนะ นี่ ครับผม เป็นไงบ้างครับนี่ชัดเจนนะ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อืม เห็นไหมครับ มีครับ มีรอยไขขาวๆขึ้นคุมทั้งองค์นะครับ อืมกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ สักครู่นะครับ มือผมไม่ค่อยนิ่งเลยครับ นี่ครับ นี่ ดูใบหน้านะครับอืมใบหน้าอย่างกระตักกระแตนเลยนะครับ นี่โหนกนูน นี่ครับดูเนื้อครับอืม ดูเนื้อดูเกล็ดครับ ครับ เห็นไหมครับนี่ครับสังกติคู่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นพระที่ที่ดูง่ายอีกองค์นึงนะครับแล้วเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเนื้อดำ ปกติไม่ค่อยได้พบเจอเนื้อดำนะครับพี่ๆปกติจะเจอแต่เนื้อดิน เนื้อดินแดงธรรมดานะครับ เนื้อดินแดงธรรมดาเนื้อดำนี่พบเจอน้อยครับ นี่ครับดูสัดส่วนดูนี่ครับฐานฉีดบริเวณนี้นะครับฐานฉีดนี่ครับ บริเวณนี้ นี่ครับให้ดูรายละเอียดทั้งองค์อีกอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับเม็ดแร่จะอยู่บริเวณนี้ครับ ครับผม ครับ นี่ครับพระจะบางครับแล้วมีรอยแอนแอนนิดๆนะครับ แอนแอนนิดๆนี่ครับ วันนี้ก็ มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ